เอ้ย เอ้ย ปกยาก
<coughs> คนสวยครับ <laughs> อืม <laughs> เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้าง
ขอบใจนะ แต่ก็ช่วยจ่ายเงินมาด้วยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ค่าอะไรล่ะครับ ผมยังไม่ได้หยิบไม่ได้ซื้ออะไรนะ
ก็ฉันเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดมัน ฉันเห็นว่าฝุ่นมันเกาะก็เลยมาใช้ฝุ่นเฉยๆ แล้วคุณก็ดึงกระปุกเนี่ยไปเปิดเองซะงั้นอ่ะแล้วฉันฉันทำยังไงล่ะ ก็จ่ายเงินมาเลยห้าสิบบาท ฉันก็ต้องเก็บเงินที่คุณสิ
อ้าว คุณเป็นเจ้าของร้านนี้เหรอครับ
ก็ใช่ไง
อ่า ก็ได้ครับ อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบ
งั้นเดี๋ยวเอาขนมด้วยถุงนึง
ได้ได้ได้ อันนี้นะขนมคุณอ่ะ อ่ะ เรียบร้อย
รวมเป็นเท่าไหร่ครับ
เออ เดี๋ยวฉันขอใช้เครื่องคิดเลขก่อนแล้วกัน
อ๋อ เดี๋ยวนะครับ แค่สองอย่างนี่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ มันจะได้ถูกต้องไง หรือคุณไม่เชื่อในเครื่องคิดเลขฮะ
เชื่อสิ ผมเชื่อในเครื่องคิดเลขอยู่แล้ว อ่า ก็ดีก็ดี เร็วๆหน่อยล่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
บวกสิบห้า
บวกสิบห้า เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเลยเหรอ
ก็ใช่อ่ะดิ
เดี๋ยวนะ ไอ้ขวดนี้เท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบ
อ้าว ก็ใช่ไง ห้าสิบบวกสิบห้ามันจะเป็นร้อยยี่สิบได้ไงอ่ะ
คุณคะ นี่ฉันใช้เครื่องคิดเลขให้คุณดูนะคะเนี่ย ทำไมคุณไม่เชื่อฮะ
เชื่อ ผมเชื่อ แต่ว่าเครื่องคิดเลขคุณเนี่ยน่าจะพังแล้วนะ
มันไม่พัง ฉันใช้คิดให้ลูกค้าทุกวัน มันไม่พังง่ายๆหรอกเครื่องเนี้ย เดี๋ยวฉันคิดให้อีกทีหนึ่งเห็นไหม
เออ ดีดี
ห้าสิบบวกสิบห้าเท่ากับ
ห้าสิบ บวกสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
เฮ้ย ผมว่าเครื่องคิดเลขอะพังแล้วนะเนี่ย
ฉันก็บอกว่าไม่พังไง ฉันใช้คิดให้ลูกค้าคนอื่นประจำ
งั้น เอาขนมเพิ่มอีกถุงนึงแล้วกัน ลองคิดดูใหม่ดิ
ตรงนี้นะ
อ่า
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
บวกสิบห้า
บวกสิบห้า เท่ากับสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
บ้าหรือเปล่า ร้อยยี่สิบบวกสิบห้ามันจะสองร้อยห้าสิบได้ไงเนี่ย
ก็นี่ฉันใช้เครื่องคิดเลขให้คุณดูเลยนะเนี่ย หรือคุณไม่เชื่อในเครื่องคิดเลขฮะ
อันเนี้ยผมเชื่อแต่ โอเค งั้นไอ้สองถุงเนี้ยผมไม่เอาละ
ไม่เอาแล้วนะ
เออ
คิดใหม่ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบลบสิบห้าลบสิบห้า
ลบสิบห้า ลบสิบห้า
เท่ากับสองร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบไง
เออ ก็ตอนกดลบเนี่ยมันก็ถูกอยู่นี่
ก็บอกแล้วว่าเครื่องคิดเลขมันไม่ได้พัง จ่ายมาสองร้อยยี่สิบบาท
เออ ไอ้นั่นน่ะไม่พัง แต่ไอ้นี่มันไม่ถูกเว้ย ก็อย่างอื่นไม่เอาแล้วไง เอาแค่ขวดเดียวอ่ะ มันจะสองร้อยยี่สิบได้ไง
เฮ้ย ก็นี่คิดเครื่องคิดเลขให้ดูเลยนะเว้ย ทำไมไม่เชื่อมันต้องถูกต้องอยู่แล้วดิ
โอ้ย เออ ถูกก็ถูกช่างมัน ไม่เอาด้วย ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้กระปุกนี้ที่มึงเปิดอะฮะมึงมึงจะไม่จ่ายหรือไงมึงกลับมาจ่ายก่อนเลยนะ
ก็กูคิดว่ามึงเปิดไม่ได้ไงเจ๊กูก็เลยหวังดีแล้วก็มาช่วยเปิดให้เฉยๆ
นั่นไงนี่มึงยอมรับแล้วใช่ไหมว่ามึงเป็นคนเปิดอะนี่มึงตั้งใจที่จะไม่จ่ายเงินกูใช่ไหมกูจะแจ้งความจับมึงเดี๋ยวนี้แหละ
สวยนะของกูวะเออก็ได้เว้ยจ่ายก็จ่ายใส่ถุงให้ด้วยแล้วกัน
เออ
อะไรวะใส่ของยังไงวะเนี่ย
เอา
เฮ้ย นี่เจ๊บ้าปะเนี่ยบอกให้ใส่ถุงไม่ใช่ใส่ถุงแบบนี้เว้ยเอาใส่ถุงอะ
ก็มึงจะเรื่องมากแล้วนะกูก็ใส่ถุงให้แล้วไงมึงแหกตาดูสิเนี่ย
ของมากี่ปีแล้วเนี่ย เออก็ได้เอาไป นี่เจ๊ กูฝากไว้อย่างนะ ถ้ามึงเดินไปไหนมาไหนคนเดียวอะระวังตัวให้ดีล่ะแล้วอีกอย่างร้านเนี่ย เก็บให้ดีๆอย่าหาว่าไม่เตือน
เออ เออมึงก็เป็นคนดีกับเขาเหมือนกันนะเนี่ยขอบคุณที่เป็นห่วงกูแล้วกัน